สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมทุกๆท่านนะครับ คุณผู้ชมและก็เพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของแจ๊คบ้านไร่ไชยคํานะครับ วันนี้เราอยู่ที่ ภาพแรกวันนี้เราอยู่ที่ต้นของฝรั่งกิมจูนะครับ ที่เราปลูกไว้สักระยะหนึ่งนะฮะแล้วก็ปลูกไว้สักเดือน2เดือน เดือน2เดือน3เดือนประมาณ3เดือนเนาะก็ ไม่มีระบบน้ำเลยคือตักน้ำที่ ในสระเราเนี่ยนะครับ ก็คือ มาลดเองนะครับ ไม่มีระบบน้ำไม่มีระบบน้ำหมายถึง คือไม่มีระบบการให้น้ำแบบน้ำหยดหรืออะไรนะฮะก็คือใช้กระแป๋งตักวิทย์มาลดเอานะฮะ ครับวันนี้ที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านมา อัปเดตก็คือ ติดตามผลงานที่เราทำไว้เมื่อคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็คือ โดยการทดกิ่งนะครับทดกิ่งของฝรั่งกิมจู เพื่อที่จะไม่ให้กิ่งยาวไปแล้วก็ให้กิ่งเขาแข็งแรงก่อนให้กิ่งชั้นแรกเขาแข็งแรงเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันว่าการทดกิ่งแล้วมันได้ผลยังไงได้ผลจริงไหมอะไรประมาณนี้ฮะว่าทำไมต้องทดกิ่ง เพื่ออะไรนะครับนะฮะ เราเดี๋ยวมาชมใกล้ๆกันนะครับ ก็คือ ครั้งที่แล้วเราคือทดกิ่งตรงนี้นะครับ ทดกิ่งคือเด็ดยอดทิ้งไป นับจากใบนะครับ นับจากใบข้างล่างนะครับ หนึ่งสองสามสี่คือนับจากบนก็ได้ นับจากล่างก็ได้แล้วแต่ครับสี่ใบนี่คือประมาณนี้จากลำต้นเขานะฮะจากลำต้นเข้ามาประมาณ4-5ใบ แล้วก็คือสามารถที่จะทดกิ่งได้แล้วนะครับ ทดกิ่งเสร็จแล้วเพื่อหนึ่งคือเพื่อทำให้กิ่งเขาแข็งแรง หมายถึงว่าคือกิ่งเนี่ยโตขึ้นใหญ่ขึ้นอ้วนขึ้นอะไรเงี้ยฮะสมบูรณ์ขึ้นแล้วก็ พร้อมที่จะแล้วก็อีกประการหนึ่งคือหนึ่งคือทำให้กิ่งใหญ่แข็งแรงสองก็คือเป็นการสร้างกิ่งไปในตัวด้วย สร้างกิ่งหมายถึงสร้างให้กิ่งแบบออกมาเยอะๆหมายถึงว่าเป็นทรงพุ่ม ใหญ่ๆสวยงาม อย่าลืมนะครับว่า ฝรั่งออกลูกตามกิ่งนะครับ อย่างเงี้ยฮะฝรั่งออกลูกตามกิ่งก็คือ เขาออกกิ่งมาแล้วเขาก็มีลูกมา เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราต้องการก็คือต้องการสร้างกิ่งให้เยอะๆแล้วดอกแล้วก็ลูกก็จะออกมาตามกิ่งนะครับ ทันทีที่เราทดกิ่งเห็นไหมฮะท่านผู้ชมเห็นไหมครับด้านล่างเนาะเดี๋ยวให้ดูเนาะ ที่เราทดกิ่งไว้เห็นไหมครับเล็กๆเนี่ยทดกิ่งเดิมทีกิ่งเนี้ยก็จะเป็น เดี๋ยว <laughs> ริดใบทิ้งมองไม่เห็นเนาะ ริดใบทิ้งเดียวใบล่างทิ้งโอเค เดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้เห็นว่า เราทดกิ่งสองกิ่งเนาะทดกิ่งปุ๊บเสร็จแล้วก็เขาจะแตกมาสองกิ่ง สองกิ่งเสร็จแล้วก็เขาพอแตกมาปุ๊บเขาจะมีสองสามใบ เขาก็จะมีดอกมาด้วยนะแต่ว่าเราไม่ต้องการที่จะต้องการดอกช่วงนี้เราคือจะสร้างกิ่งก่อน เลี้ยงกิ่งให้แข็งแรงก่อนนะครับแล้วก็ริดทิ้งนะ แล้วก็ริดดอกทิ้งเลยเห็นไหมฮะ เอาดอกทิ้งไปริดทิ้งไปก็พยายามเดินเดินริดเกือบทุกๆวันนะครับเพราะว่า ปลูกเยอะแล้วก็วันนี้ก็มีสั่งมาเพิ่มด้วยมีสั่งมาเพิ่มหมายถึงว่าคือลงเพิ่มด้วยเพราะว่าเตรียมไว้ช่วงหน้าฝนอีกไม่กี่เดือนนะเดือน2เดือนก็จะถึงหน้าฝนแล้วฤดูฝนแล้วนะฮะ เราก็เลยจะต้องปลูกเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นเราอันนี้คือปลูกทดลองดูนะฮะ ปลูกทดลองดู อันนี้คือกิ่งล่างนี้เราทดไว้ปุ๊บก็คือได้มา2กิ่งเนาะเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมเห็นชัดๆว่าพอเราทดยอดปุ๊บ เราก็จะมี มันก็จะแตกกิ่งมาเยอะแยะมากมายเลย พอดีเพิ่นว่าวันนี้คือมาให้น้ำเขา ด้านล่างก็เลย เห็นว่าจำได้ว่า ทำคลิปไว้คลิปหนึ่งก็คือ ท่านผู้ชมติดตามเยอะมากเลยก็ขอบคุณ คุณผู้ชมทุกท่านที่ตามรับชมนะครับก็คือ <laughs> มียอดวิวเยอะมากเลยนะครับ ก็คือได้ผลตามที่ทำไว้ แล้วก็ที่เคยปลูกมานะครับก็คือแบบนี้เลยนะฮะ นับ1 2 3 4ก็ทดเลยอันนี้ไม่อยากให้สูงเกินไปก็1 2 3 4อันนี้คือทดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเขาจะแตกกิ่งขึ้นมานะฮะอย่าให้เขาสูงชะลูดไปนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องการสร้างกิ่งก่อนนะครับ สร้างกิ่งสร้างทรงพุ่มนะฮะโอเคเดี๋ยวไปดูต้นอื่นกันนะ ดูต้นอื่นกันช่วงนี้ก็คือช่วงเย็นแล้วฮะช่วงเย็นๆคือพระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วนะฮะก็ประมาณนี้นะครับที่เดิมแถวเดิมนะฮะแถวเดิม ที่เราทำ ทดกิ่งไว้วันนั้นนะครับเนี่ยเห็นไหมที่เราทดกิ่งไว้วันนั้นเห็นไหมจำได้ไหมครับ ท่านผู้ชมจำได้ไหมเอ่ย เราทดกิ่งไว้เรานับ1 2 3 4ก็คือเนี่ยเห็นไหมออกมา2กิ่งเห็นไหมถ้าเราไม่ทดกิ่งเลย เขาก็จะยาวไปกิ่งเดียวยาวมาแล้ว มีดอกเสร็จแล้วก็คือจะยาวมาเรื่อยครับเพราะฉะนั้นมันก็จะยาวชะลูดเลยนะก็มีลูกลูกเดียว มีลูกแล้วก็เราห่อลูกอะไรประมาณนี้คือมันก็จะไม่สวยแล้วก็กิ่งนี้ก็จะไม่แข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราทดกิ่งแบบเนี้ย ถ้าเราทดกิ่งแบบนี้คือกิ่งก็จะแข็งแรงแล้วก็เราก็จะได้กิ่งเพิ่ม มาเยอะเลยเห็นไหมฮะ1ออก2 1ออก2 1ออก2 1ออก2ออก3ก็มีนะครับบางกิ่งนะบางกิ่งก็ออก3ออก4ก็มีนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆชัดๆนะครับ เราจะได้เห็นชัดๆนะฮะเราไม่ต้องการเล็กๆขนาดนี้เราไม่ต้องการลูกอยู่แล้วเราต้องการทรงพุ่มนะฮะ ท่านผู้ชมมาดูเนาะท่านผู้ชมมาดูแน่นอนคือไม่ต้องกลัวว่าถ้าเราทดยอดทดกิ่งเขาแล้วเนี่ยเขาจะไม่ออกเขาจะไม่มีลูกเนาะ แน่นอนเลยคือเขาก็ต้องมีลูกออกมานะฮะเห็นไหมครับที่เราทดไว้1 2 3 4เสร็จเราทดปุ๊บเราก็จะได้กิ่งมาเพิ่ม2กิ่งใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราทำให้มีกิ่งฝรั่งมีกิ่งเยอะๆลูกก็ต้องเยอะตามอยู่แล้วแน่นอนเพราะว่ากิ่งเยอะลูกก็ต้องเยอะตามกิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยเห็นไหมครับแทงยอดมา ไม่นานเนาะ2 สัปดาห์เนาะ1 2 3เห็นไหม พอคู่ใบที่3เขาก็จะ คู่ใบที่3ก็จะออกดอกทันทีเลยเห็นไหมครับอ่าฮะเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้เราก็ไม่เอาเหมือนกันแล้วก็คือต้องรีบทิ้งชั้นที่2เราก็ไม่เอาเพราะว่าต้นเขายังไม่โตเลยท่านผู้ชมครับดูดิเห็นไหมฮะ นิดเดียวเองเราไม่ต้องรีบเลยนะครับ เลี้ยงต้นให้แข็งแรงก่อนดีกว่านะครับ อย่าให้เขามีลูกมีลูกมีผลนะฮะก็คือ ถ้าเราเจอแล้วก็คือรีบทิ้งเลยนะครับเราไม่ต้องการช่วงนี้นะครับยังไงเราดูแลลำต้นทรงพุ่มของเขาเยอะๆเนี่ยกิ่งเยอะๆแบบเนี้ย ชอบเลยนะครับเขามีกิ่งเราสร้างกิ่งอย่างเดียว เยอะๆไว้เสร็จแล้วก็แน่นอน อีกพอเขาโตมาจะได้โตมาแล้วพอที่จะให้ลูกได้แล้วเราก็คือปล่อยเลยทีนี้แล้ว เวลาเราห่อเนี่ยลูกเต็มต้นเลยนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับเพราะเขางามได้เองเห็นไหมครับ เราทดกิ่งปุ๊บเขาก็มาเองเลยนะฮะ บางต้นจำได้ไหมครับบางต้นที่ยังไม่สมบูรณ์แล้วก็ยังไม่ทดกิ่งไม่อะไรเลยนะครับเดี๋ยวจะพาทุกคุณผู้ชมไปชม ต้นที่แบบที่เราทดกิ่งแล้วได้ผลจริงๆนะฮะก็ให้เห็นชัดนะครับ มาครับเดี๋ยวเรามาดูต้นนี้กันนะฮะ ต้นนี้ยังไม่รดน้ำเนาะยังไม่รดน้ำต้นนี้ก็คือครั้งที่แล้วเรายังไม่ทดกิ่งใช่ไหมครับเนื่องจากว่าคราวที่แล้วเนี่ย เขายังกิ่งเนี้ยก็ยังสั้นอยู่นะยังไม่ถึง 3-4 ใบเนาะตอนนี้เขาได้ 3-4 ใบแล้วเราก็คือไม่อยากให้กิ่งเขายาวไปอยากให้กิ่งเขาแข็งแรงแล้วก็ทดกิ่งเลยนะ เดี๋ยวเราจะทดตรงนี้เลยนะครับทดตรงนี้เลยด้วยกันนะ ใบยังอ่อนอยู่ใบก็คือกลางเก่ากลางแก่กลางอ่อนนะประมาณนี้ เราทดเลยเหลือ1 2 3 4ประมาณ4ใบ5ใบคู่นี้ นะอันนี้คือออกมา 3-4 ใบแล้วทดเลยนะครับ ด้านล่างเหมือนกันนะครับด้านล่างเหมือนกัน ด้านล่างก็ยาวไปเราไม่ต้องการกิ่งที่ยาวชะลูดไปนะครับเราก็ เด็ดยอดทิ้งนะครับเด็ดยอดทิ้งยอดนั้นอ่อนทิ้งไปนะ ไม่ได้พากรรไกรไปด้วยนะครับ โอเคอันนี้เดี๋ยวเขาต้องยาวไปอีกหน่อยเดี๋ยวให้ใบนี้แก่สักนิดนึงเดี๋ยวเรามาริดทิ้ง เราริดใบทิ้งนะฮะคราวที่แล้วเราริดกิ่งกระโดงเราริดกิ่งกระโดงขึ้นไปเนาะ ท่านผู้ชมเห็นไหมตรงนี้ครับก็คือประมาณ4ยอดเนาะ4ยอด 4ยอดที่แตกขึ้นมาใหม่ก็คือ4ยอดที่แตกขึ้นมาใหม่ก็คือจากการที่ เขาเป็นกิ่งกระโดงคู่กันแบบนี้ครับ เขาก็จะยาวขึ้นไปเรื่อยๆเนาะเขาจะยาวขึ้นไปเรื่อยๆเราก็ไม่ให้เขายาวเพราะว่า เราก็คือทดกิ่งทดยอดไว้เลยนะฮะก็คือพอเราทดปุ๊บเขาก็จะแตกมา4เลยเห็นไหมฮะแตกมา4กิ่งเลย แล้วก็ได้กิ่งได้4กิ่งแล้วก็มีดอกตามมาด้วย <laughs> มีดอกตามมาด้วยเราก็ไม่ต้องเอาเนาะก็คือเด็ดทิ้งนะฮะช่วยเขานิดนึง ให้อาหารไปหล่อเลี้ยงไปเลี้ยงยอดเขา ให้ยอดเขายาวมาอย่างเงี้ยครับให้ยอดเนี้ยยาวมาเรื่อยๆเนาะให้ยอดเขายาวมาเป็น ยอดนี้ก็คือนับอีก1 2 3 4พอ4แล้วก็ทด1นะทด1แล้วทด2ทดที่2นู่นนะครับเราถึงจะไว้เนาะก็คืออีกหลายเดือนอยู่นะครับ ประมาณนี้ครับ ด้านล่างก็เห็นไหมด้านล่างก็ยาวแล้วก็เราก็ทดนะครับ ทดในการเด็ดยอดทิ้งนะครับเด็ดยอดทิ้งไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตายเขาไม่ตายแน่นอนคือเห็นไหมเราให้น้ำให้ปุ๋ยให้อาหารเสร็จแล้วก็เขาก็จะแตกมาใหม่อย่างกิ่งเนี้ยอย่างที่ผู้ชมเห็นกิ่งกระโดงเนี่ยครับ กิ่งกระโดงเนี้ยขึ้นมาแตกทรงพุ่มมาสี่กิ่งเนาะประมาณ4กิ่งเห็นไหมครับ ได้กิ่งเพิ่มมาอีก4กิ่งถ้าหากว่ากิ่งด้านนี้ครับ ยาวขึ้นมาเท่ากันเสร็จแล้วก็ทดยอด เสร็จแล้วเขาออกมา4ก็คือแบบโอ้ทรงพุ่มสวยนะครับออกไปนู่นนี่นั่นเลยอะไรเงี้ยไม่ต้องให้เขาเป็นกิ่งกระโดงสูงขึ้นไปเพราะว่ากิ่งกระโดงไม่มีลูกนะครับมีลูกก็คือมีลูกแค่คู่เดียวนะครับเขาไม่ให้ลูกอยู่แล้วครับผม เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นกิ่งกระโดงยาวขึ้นไปแล้วก็มันก็เปลืองอาหารเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องการลูกต้องการผลแล้วก็คือขยันตัดแต่งกิ่งนะฮะตัดแต่งกิ่งคือทดกิ่งนั่นเองนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูต้นอื่นๆกันนะฮะ ครับผมเดี๋ยวก็มาดูต้นถัดมาก็เห็นไหม ยอดที่ ยอดนี้ที่เราได้มาใหม่ก็คือได้จากการที่เราทดยอดครั้งที่แล้วนะครับ ทดยอดครั้งที่แล้วเราได้มาเพิ่มอีก2ยอดเนาะ2ยอด แล้วก็ดูว่าด้านเนี้ยที่เรายังไม่ทดเนื่องจากว่ากิ่งนี้ที่เรายังไม่ทดครั้งที่แล้วคือเขายังสั้นอยู่นะฮะเขายังสั้นอยู่ตอนนี้คือเขายาวมาแล้วแล้วก็มีลูกมาด้วยเราก็ไม่เอานะเรามีลูกมาด้วยไม่เอา เดี๋ยวเราไปทดกิ่งชั้นต่อไปแล้วกันนะครับ ก็เห็นไหมครับกิ่งนี้คราวที่แล้วก็คือเขา เป็นกิ่งยาวมาก็กิ่งยาวมานี่เนาะยาวมาก็คือแบบอย่างใบนี้ยังไม่แก่ตอนนี้ใบนี้แก่แล้วเราก็คือนับ1 2 3คู่ใบ4คู่ใบแล้วก็คือทดตรงนี้เลยนะครับ ทดตรงนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวให้เขาแตกกิ่งทรงพุ่มมาเยอะๆนะฮะ เห็นไหมข้างล่างที่เราคราวที่แล้วเรายังไม่ทดเนื่องจากว่าแล้วก็มีลูกด้วยนะฮะ แล้วก็มีดอกด้วยเป็นดอกนะฮะแต่เราไม่เอาเนาะ เราก็คือรีดทิ้งครับถ้าเอาไม่ได้เพราะว่าต้นเขายังเล็กอยู่เดี๋ยวเขาโทรมนะครับ อาหารไม่พอลำต้นอาหารก็ไม่พอหล่อเลี้ยงลูกของเขา เราลดไปข้างล่างเห็นไหมเราให้อาหารให้น้ำข้างล่างคือแตกกิ่งขึ้นมาเยอะแยะเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกิ่งเสริมขึ้นมาเดี๋ยวค่อยคัดเอาว่า กิ่งไหนที่เขาพุ่งขึ้นมาสวยมาแรงอะไรเงี้ยเราก็คือ จะเก็บไว้อีกทีก็ได้อะไรเงี้ยขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของเรานะฮะ ครับ ก็มีหญ้ามีวัชพืชหน่อยนึงโอเคตอนนี้ก็กิ่งนี้ก็ยาวมา1 2 3อันนี้ยังไม่ได้ก็คือ เราให้ยาวมานิดนึง มีดอกด้วยริดดอกทิ้งนะครับ นี่ยังไม่ยาวพอนะ1 2 3ขอยาวนิดนึงขออีกใบหนึ่งนะฮะ ครับ โอเคเดี๋ยวไปดูต้นข้างหน้านะต้นข้างหน้านะครับ บางต้นก็ตายนะฮะไม่เป็นไรครับแต่บางต้นก็ตายคือวันนี้เรามีกิ่งมาใหม่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าฝนไม่กี่เดือนข้างหน้าเราก็เสริมได้นะครับท่านผู้ชมมาดูต้นนี้ที่เราทดกิ่งไว้คราวที่แล้วนะครับ ทดตั้งแต่ข้างล่างเลยครับทดตั้งแต่ข้างล่างตรงนี้เลยนะฮะ อันนี้ก็แตกมาใหม่นะฮะอันนี้ก็แตกมาใหม่อันนี้ก็แตกมาใหม่เห็นไหมแตกมาใหม่แล้ว ที่แตกมาใหม่ที่เราทดไว้คราวที่แล้วคือแตกปุ๊บก็คือ1 2 3 4ก็ มีดอกทันทีเลยนะฮะมีดอกทันทีเลยเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าใครอยาก ได้ผลผลิตเยอะๆก็คือขยันตัดแต่งกิ่งนะครับฝรั่งกิมจูนะครับแล้วก็ฝรั่งทุกสายพันธุ์ด้วยเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวเขาตายนะครับก็คือการตัดแต่งกิ่งทำให้ต้นไม้สวยงามนะฮะทรงพุ่มสวยงามด้วยแล้วก็มีลูกติดมาด้วยนะครับ ออกลูกใหม่เรื่อยๆนะครับ โอ้เยอะมากเลยนะ อันนี้สองชั้นเลยนะครับ ชั้นที่สองนี่ก็ติดเห็นไหมครับเดี๋ยวรอกิ่งนี้ก็เหมือนกัน1 2 3 4ก็คือ ชั้นที่4เราก็ต้องทดกิ่งนี้อีกนะฮะชั้นที่2นะครับ ชั้นที่2เนี่ยต้องทดอีกรอบหนึ่งนะฮะ ทดอีกรอบหนึ่งกว่าจะได้กินนะบางคนแบบโอ้โหยาวจะ <laughs> ไกลจังเลยนะครับคือแบบอุ้ยเมื่อไหร่จะได้กินบางคนก็ใจร้อนแบบเฮ้ยห่อเลยดีกว่าไม่ได้ครับนะฮะ พอเราทดปุ๊บอาหารไม่ไปหล่อเลี้ยงข้างบนเนาะก็คืออาหารข้างบนแล้วก็อาหารที่มันเหลือคือเขาก็จะสร้างกิ่งมาจากข้างล่างด้วย ต้องดูว่าข้างล่างบางทีก็ต่ำไป แต่ว่าคือถ้าหากว่าเขาพุ่งขึ้นมางามก็เราก็เก็บไว้นะฮะก็ดู ให้ดุลพินิจนะครับก็คือเห็นไหมฮะท่านผู้ชมกิ่งนี้กิ่งกระโดงเนาะกิ่งกระโดง สองกิ่งเลยกระโดงกิ่งข้างด้านบนนะฮะสองกิ่งเลยที่เราทดไว้ ด้านซ้ายมือออกมาสองกิ่งเนาะแต่ด้านขวาออกมาเท่าไหร่เอ่ย4กิ่งเห็นไหมได้เพิ่มมา4กิ่งโอ้ได้เยอะมากเลย ได้ถ้าหากว่าเราถ้าหากเป็นชั้นที่2คือแบบถ้าเราไว้ลูกเนาะถ้าเราไว้ลูก ไว้เพื่อที่เอาลูกเนี่ยคือแบบยิ่งเราทด ออกมา4เราก็คือ ได้ห่อ4ลูกเลยประมาณนี้คือปริมาณมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับถ้าเราขยันทดกิ่งอะเนาะครับอันนี้ช่วงปลายยอดก็มีดอกแล้วก็รีทิ้งนะครับผม ครับ รักษายอดรักษากิ่งไว้นะฮะครับ โอเค เห็นไหมฮะทรงพุ่มเริ่มสวยแล้วนะฮะเริ่มสวยแล้วเดี๋ยวชั้นที่2นี้จะสวยกว่านี้นะครับชั้นที่2จะสวยกว่านี้ก็จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้ชมไปเรื่อยๆนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าอีก สักต้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต้นนี้กันเนาะเรามาดูต้นนี้กันต้นนี้ก็คือแบบเห็นไหมครับ เห็นไหมว่าเราสักระยะหนึ่งเนาะต้นนี้มีมะละกอติดมาด้วยไม่เป็นไรปล่อยนะฮะก็ด้านล่างที่เราทดไว้คราวที่แล้วใช่ไหมฮะคราวที่แล้วก็คือเราทดไว้ปุ๊บเขาก็จะแตกกิ่งมาเรา กิ่งล่างกิ่งแรกเนี่ยเราได้เพิ่มมา2กิ่งใช่ไหมฮะ2กิ่งแต่ละกิ่งก็คือแบบเห็นไหมออกลูกมาด้วยเห็นไหมครับโอ้ยเสียดายจังเลยเนาะ <laughs> เสียดายว่าต้นมันเล็กไปไม่งั้นก็คือไว้ลูกแล้วก็เอาไว้ห่อได้สบายเลยนะครับได้ผลผลิตเลยนะเพราะนั้นใจเย็นๆเลยครับตอนนี้คือเราสร้างทรงพุ่มก่อนนะฮะสร้างทรงพุ่มให้เขาเติบโตให้เขาแข็งแรงแต่ละกิ่งแข็งแรงนะเพราะฉะนั้นแล้วเราเดี๋ยวคราวหน้าจะได้พาคุณผู้ชมไปชมวิธีการเตรียมปุ๋ยหมักไว้นะฮะ ผมจะเตรียมปุ๋ยหมักไว้ด้านหน้าหมักปุ๋ยไว้เยอะๆเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องระดมให้ปุ๋ยเขาแล้วก็ให้เขายืดกว่านี้นะครับผมครับ อันเนี้ยกิ่งนี้คือเขาขี้มาได้แล้วนะฮะ1 2 3 4ก็4คู่ใบเราทดยอดเลย ทดยอดให้ตรงนี้เป็นทรงพุ่มอีก นะให้เขาแตกทรงพุ่มขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งอันนี้ชั้นล่างเราได้แล้วนะครับ โอเคเห็นไหมครับทรงพุ่มเริ่มสวยแล้วด้านนี้มีด้านนี้ที่เราทดไว้แล้วก็ได้มา2กิ่งเช่นเดียวกัน2 3ด้วย3ตรงนี้ด้วยนะครับเสร็จแล้วก็เป็นเห็นไหมก็กิ่งเขาจะกิ่งตัวนี้ก็จะอวบขึ้นแข็งแรงขึ้นเห็นไหมครับแต่ถ้าเรา ไม่ทดยอดทดกิ่งเลยมันก็จะยาวไปเงี้ยครับยาวเฟ้ยเลย ก็มันก็พอเราทดทั้งนั้นพอเราทดปลายตรงปลายที่ยาวๆ มันก็จะแตกตรงที่ปลายยาวๆแล้วก็ตรงนี้ก็จะไม่สวยกิ่งก็จะไม่เยอะนะเพราะฉะนั้น เราต้องสร้างทรงพุ่มให้เยอะๆก่อนสร้างทรงพุ่มให้สวยงามก่อนนะฮะ โอเคอันนี้ก็ยาวไปละ1 2 3โอเคนี่ยาวไป ทดนะครับ อันนี้ก็มีลูกติดมาด้วยกิ่งใหม่เรามีลูกมาด้วยนะ แล้วก็เอาออกเก็บทิ้งมาเลยนะฮะ เห็นไหมกิ่งตรงข้ามกันกิ่งตรงข้ามกันที่เป็นกิ่งกระโดงเนาะที่เป็นกิ่งกระโดงยาวขึ้นไปก็เราไม่อยากให้ยาว เราก็คือ ทดกิ่งพอทดกิ่งปุ๊บเห็นไหมกำลังแตกมา1 2 3 4เลยเห็นไหมฮะ เราได้4ยอดเลยเห็นไหมครับท่านผู้ชมโอเค เห็นไหมฮะเป็นจริงไหมเอ่ยนะ <laughs> นะ อันนี้ก็คือยาวละอันนี้ยาวอันนี้ยาวมาละโอเคอันนี้ยาว กิ่งนี้ทดแล้วนะครับ กิ่งที่เรายังไม่ทดครั้งที่แล้วคือเราปล่อยคือแบบมีดอกมาด้วย เดี๋ยวมันจะบานนะแล้วมันจะบานแล้วมันจะโตเราก็ไม่เอาครับ แล้วก็เด็ดทิ้งไปนะฮะ เด็ดทิ้งไปเลยเดี๋ยวเราค่อยมาทดกิ่งนี้แล้วกันเนาะ มาทดกิ่งนี้ครับ มาทดยอดตรงนี้เดี๋ยวรอให้คู่ใบเนี้ยแก่ก่อนนิดนึง นะเดี๋ยวเราค่อยมาทดตรงนี้นะครับ มันจะได้ balance กันนะครับมันจะได้ขึ้นมานี่แตก มานี่เป็นพุ่มนี่เลยนะฮะขึ้นไปโอ้สวยแล้วก็พอเขาแตกคู่มาเงี้ยเสร็จแล้วก็พอกิ่งนี้ยาวมาเราก็หาไม้ค้ำยันแบบนี้ครับ จะเป็นไม้ที่สูงนะสูงก็คือประมาณ2 เมตรครับ ประมาณ2 เมตรเลยคือค้ำกิ่งไว้เลยนะครับแล้วก็ทีนี้คือ ทดกิ่งทำลูกได้เลยนะครับผมอันนี้คือต้องเตรียมนะครับทำการบ้านไว้รอนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าอีก สักต้นหนึ่งเนาะดูข้างหน้าอีกสักต้นหนึ่ง พระอาทิตย์ก็จะตกดินแล้วครับตกดินแล้วไปแล้วนะครับ รับขอบฟ้าไปแล้วนะครับโอเคนี่ก็คือดูลักษณะใกล้ๆก็สวยนะครับก็ปลูกใกล้ๆชิดกับมะเขือนะครับมะเขือตอร์ปิโดเนาะ ก็มะเขือตอร์ปิโดก็มะเขือตอร์ปิโดเป็นแบบไหนลักษณะแบบนี้ก็เก็บ 2-3 วันเก็บทีอะไรเงี้ย 2-3 วันเก็บทีอะไรเงี้ย ก็โอเคอันนี้ก็กรอบดีนะครับเพราะว่าใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะครับ กิ่งนี้คือที่พุ่งมาคือพุ่งมาทุกกิ่งที่เราทดนะฮะ และก็ยังไม่ยาวนะฮะกิ่งยังไม่ยาวบางกิ่งก็ยังไม่ยาวก็ประมาณเนี้ยฮะ ได้1ใบ2ใบอยู่เลยแต่ว่าคือแตกทุกกิ่งเนาะแตกทุกกิ่งที่เราทดไว้ฮะ เห็นไหมฮะ อันนี้ก็2อันนี้ก็2 2 2 2อุ้ยนะ คูณกันเลยนะ <laughs> เพิ่มปริมาณไปเยอะเลยนะครับก็เห็นไหมครับ กิ่งนี้ถ้าหากว่าทรงพุ่มสวยเนาะก็คือถ้าเขาทดทุกกิ่งเนี่ยออกมาทุกกิ่งนี่คือโอ้สวยมากเลยแล้วมันเป็นลักษณะเหมือนทรงกลมนะฮะทรงกลม นี่เลยออกทุกแบบกระจายเลยอ่ะทุกมีรอบด้านเลยนะครับ กิ่งนี้ยังไม่ทดเนาะเนื่องจากว่าเขายังไม่แก่ เดี๋ยวรออีกใบนั้นกันรอใบนี้นะรอใบนี้ครับรอใบนี้เดี๋ยวเราทด รอใบนี้แก่คู่ใบนี้แก่เดี๋ยวเรามาทดกิ่งตรงนี้อีกทีนะฮะ ด้านบนนี้ก็สวยนะครับเพราะว่า ถ้าทำให้เขาสวยด้วยสวยแล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดู บนท้องร่องสวนนู่นร่องสวนร่องน้ำด้านบนอีกทีหนึ่งนะฮะว่า ลักษณะเขาเป็นเหมือนกับที่เราดูตามถนนไหมอะไรเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมเดินข้ามท้องร่องสวนเนาะ แล้วเข้าไปดูบนแปลง ที่อยู่ที่ปลูกอยู่ด้านบนนี้นะครับ ครับก็เดี๋ยวเข้าไปดูเนาะก็ไม่มีระบบน้ำครับก็คือตักน้ำ วิทเอาวิทลงตรงโคนนะครับ เดี๋ยวข้ามไปเนาะมีไม้กระดานข้ามอยู่นะครับ ทำไม้กระดานชั่วคราวข้ามไปอยู่ยังไม่มีสะพาน ข้ามไปนะ ก็เดี๋ยวจะค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับ โอเคมีไม้กระดานระวังตกระวังโทรศัพท์ตกด้วย ก็เป็น ร่องสวนเนาะก็เป็นร่องสวนแล้วก็คือแบบประมาณนี้ครับ เนี่ยก็ข้างล่างก็มี เลี้ยงปลา เบญจพรรณไว้นะฮะเลี้ยงปลาปล่อยปลาให้อาหารปลาเรียบร้อยแล้วครับ โอเคเดี๋ยวเรา ดูต้นไหนดีต้นแรกเลยต้นแรกตรงนี้ก็คือต้นนี้ เรายังไม่มีการทดกิ่งนะครับก็คือเห็นไหมบางต้นก็ยังไม่ทดกิ่งนี้แต่ว่าคือเขายังไม่เจริญเติบโตพอนะนี้ทดด้านล่างแล้วกิ่งหนึ่ง มีรอยทดแล้วด้านล่างกิ่งหนึ่งนะฮะอันนี้ก็มีช่อดอกมา แล้วก็ต้องรีบทิ้งไปนะครับ มีดอกติดมาแล้วลดทิ้งรีดทิ้งไป ก็ต้นเขายังเล็กอยู่นะครับก็คือระบบน้ำยังไม่มีเนาะก็คือตักน้ำวิทเอาเนาะ เนี่ยอย่างเงี้ยคือที่เรา ทดไว้นะทดไว้ก็เขาก็แตกกิ่งมานะแตกกิ่งมาคือแบบกิ่งนี้ก็ กิ่งนี้ก็มาสองกิ่งนี้ก็มาสองนะฮะ กิ่งนี้ก็สองเห็นไหมก็ไม่อยากให้ แล้วก็อันนี้คือมาใหม่ <laughs> มาใหม่คือมีกิ่งกระโดงมาใหม่ด้วย มีกิ่งกระโดงมาใหม่คือเดี๋ยวปล่อยให้เขายาวไปนะก็แล้วก็จะทดคล้ายๆกับอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยเขาจะแตกมาสองคือไม่ให้เขาไปเดี่ยวๆเลยอย่างเงี้ยฮะ ข้างล่างนี่ก็พุ่งมาสวยเนาะพุ่งมาสวยมากสวยโอ้กิ่งอวบมากเลยสวยนะเดี๋ยว ลิดดอกทิ้งไปก่อนเดี๋ยว ให้เขาเลี้ยง ยอดเลี้ยงอะไรไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยเอาลูกที่หลังครับ โอเคก็เนี่ยต้นเล็กๆอยู่ครับ ก็ดูสภาพดินนะครับฝนไม่ตกเลยนะครับ แห้งแล้งครับแห้งแล้งครับ เราก็ไม่กล้าให้น้ำเยอะเนื่องจากว่าคือระบบน้ำเรายังไม่มาตรฐานนะครับ นี่เดี๋ยวพาไปดูอีกกี่ต้นมี ช่วงนี้จะปลูกที่ระยะประชิดกันหน่อยนะอันนี้ก็ จะมีนะก็จะมี กิ่งมาแต่ยังไม่ได้ทดเนาะเพราะว่าดูฮะก็ยังมีดอกอยู่ เพราะว่าเขายังไม่โตเนาะเราก็คือ ยังไม่ทดไว้นะฮะยังไม่ทดไว้ยังไม่มีรอยทดเลยนะฮะ มีรอยทดไหมมีรอยทดหนึ่งกิ่งนะกิ่งล่างครับ อันนี้ก็น่าจะทดได้แล้วนะ น่าจะทดได้แล้วครับ ด้านบนก็1 2 3 4เดี๋ยว ปล่อยเขายืดไปหน่อยนึงปล่อยเขายืดไปหน่อยนึงเดี๋ยวค่อยทดอีกนี้อีกทีนึงเนาะ อันนี้ยังยาวไป1 1 2 3 4ทดเลยดีกว่าเนาะ ยาวไปแล้วมีดอกด้วย มีดอกด้วยตรงที่เราจะเด็ดทิ้งคือมีดอกด้วยนะครับแล้วก็ไม่เอาเนาะตรงนี้เลยดีกว่า เดี๋ยวให้เขาแตกยอดใหม่ ปึ๊บ มือติดอะไรนะมือติดถุงมือ <laughs> ก็เลยไม่มีเล็บประมาณนี้ครับ เนาะเดี๋ยวให้เขาแตกยอดใหม่ครับผมเนี่ย ไอ้ที่เด็ดทิ้งก็คือมีดอกด้วยนะครับ มีดอกด้วยไม่ต้องเสียดายเนาะแล้วเดี๋ยวเขาแตกมาใหม่เราจะได้มากกว่า หนึ่งเนาะก็ได้อาจจะได้ สองหรือได้สี่เหมือนที่ท่านผู้ชมชมผ่านมานะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดู ตัวนี้ก็ทดแล้ว ก็มีกิ่งมาทดไปดูมาดูกิ่งนี้ ที่ทดแล้วก็คือเห็นไหมก็เห็นไหมครับ พูดไม่ทันขาดคำก็กิ่งนี้คือทดแล้วเสร็จแล้วก็เป็นกิ่งกระโดงด้วยกิ่งกระโดงที่หมายถึงว่าคือกิ่งกระโดงที่สูงขึ้นไปอะไรเงี้ยครับ เราทดปุ๊บมันก็จะ แตกมาประมาณ4เลยไม่ใช่2นะครับ4เลยเพราะฉะนั้นคือแบบอย่างเงี้ยปริมาณเพิ่มอย่างเงี้ยโอ้ ชอบเลยนะครับคนที่ปลูกฝรั่งเนาะ ได้ผลผลิตเยอะก็คือยิ่งตัดยิ่งแตกอะไรเงี้ยครับ ครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะอย่าลืมให้ ให้น้ำให้อาหารด้วยนะครับ ก็คือระบบน้ำแล้วก็อาหารนี่สำคัญมากนะฮะ อย่าลืมว่าจะเอาแต่ลูกอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ก็คือ ทุกอย่างต้องดูแล อันนี้คือถ้าปลูกฝรั่งเนี่ยดูแลต้อง โอ้อย่างดีเลยนะครับ กว่าจะได้ผลผลิตเนาะ <laughs> ลูกไม่สวยก็ไม่น่ากินอะไรประมาณนี้โอ้เยอะแยะเลย บำรุงพืชบำรุงดินด้วยอะไรเงี้ย อันนี้คือต้องทดแล้วครับ ทดกิ่งนี้เลยไม่ให้ยาวเนาะ ทดกิ่งนี้เลยยาวไปแล้ว โอเค ถ้าทดกิ่งเนี้ยเดี๋ยวเขาขึ้นมาก็กิ่งก็จะ balance กันประมาณนี้ครับ แล้วก็จะขึ้นไปพร้อมๆกันอีกชั้นหนึ่งอะไรเงี้ยครับ โอเค เนาะเดี๋ยวดูมีกิ่งไหนมีเดี๋ยวมีอีกต้นหนึ่ง มีอีกต้นนึงครับมีอีกต้นหนึ่งต้นนี้ไม่ดูต้นนี้ก็คือทดแล้ว ทดแล้วเปล่าทดยังไม่ทดเนาะก็คืออันนี้เป็นกิ่งกระโดง กิ่งกระโดงยาวอยู่เลย นะ1 2 3 4 5อันนี้คือโอ้ยาวไปละ ทดเลยครับทดตรงนี้เลยอย่าให้ยาวไป ครับตรงนี้เลยอันนี้ด้วย เอายอดอ่อนๆนี้เลยนะครับ เด็ดยอดอ่อนทิ้งไป อย่าให้ยาวไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องให้น้ำละต้องโกยดูว่า เริ่มความชื้นเป็นยังไงโอเคไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องให้น้ำครับ พรุ่งนี้ต้องให้น้ำส่วนนี้ก็คอยดูเรื่อยๆครับช่วงนี้คือเล็กๆนะฮะ โอเคพุ่มนี้ก็ไม่สูงเนาะไม่สูงแต่ว่าคือแบบมีวัชพืชเดี๋ยวพรุ่งนี้ถอนหญ้าแล้วก็ให้น้ำครับ ก็ทดกิ่งหมดแล้วทดกิ่งรอบเลย ทดกิ่งรอบเลยคือ1กิ่ง2กิ่ง3กิ่ง4กิ่งแต่ว่าคือแต่ละกิ่งเขาออกมาเท่าไหร่ดูด้วยว่ากิ่งแต่ละกิ่งเขาออกมาเท่าไหร่กิ่งนี้ออกมา3นะครับ3กิ่งได้เพิ่มมา3อันนี้ได้เพิ่มมา2เนาะ อันนี้คือเพิ่งจะแตกตามมานิดนึงครับยังไม่ชัวร์ ครับ อันนี้ก็1 2นะอันนี้คือทดแล้ว ทดหรือเปล่าหรือเข้ามาเองอะไรเงี้ยครับ ต้องดู1 2 3 4โอเคเดี๋ยวตรงนี้ทด ให้เขาแตกกิ่งใหม่เนาะ โอเค อาจจะยาวนิดนึงนะครับอาจจะยาวนิดนึงแต่ว่าคืออยากให้ เห็นว่าการทดกิ่งเรา การทดกิ่งของไม้ผลนี่คือ ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น ฝรั่งกิมจูไม่ว่าจะเป็นหมอนมันเบอรี่นะไม่ว่าจะเป็นไม้ผลอื่นๆนะฮะ ก็การทดกิ่งก็มีประโยชน์มีประโยชน์เนาะเป็นประโยชน์คือเราก็จะได้กิ่งใหม่เพิ่มมาแล้วก็ได้สร้างทรงพุ่มของต้นไม้ให้แข็งแรงนะครับ โอเคนี่ก็เห็นไหมครับยาวไปแล้วเนี่ยยาวไปแล้ว ยาวไปแล้วก็เราต้องเด็ดยอดนะต้องเด็ดยอดทิ้งไปนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมนะฮะ คลิปวิดีโอของแจ๊คบ้านไร่ไชยคำอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับ กดติดตามก็คือกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่มีรูปกระดิ่งนะแล้วเอาไว้ วันหน้าที่ ที่ YouTube ช่องนี้ มีการถ่ายทอด มีการแชร์อัปโหลดคลิปมาก็จะได้เห็นว่า คลิปนี้มาแล้วท่านผู้ชมก็ได้รับชมโดยไม่พลาดนะครับผมประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe กดแจ้งเตือนนะครับ ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะ คลิปวิดีโอของแจ๊ค บ้านไร่ไชยคำนะครับผม คราวหน้าคลิปหน้าก็จะเป็นอะไรนั้นก็ขอให้ติดตามดูว่าจะเป็นอะไรนะครับผม เดี๋ยวเอาไว้จะอย่างฝรั่งกิมจูก็จะอัปเดตให้คุณผู้ชมติดตามรับชมไปเรื่อยๆนะครับผมครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เย็นแล้วนะฮะ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมสวัสดีครับ โอเค เดี๋ยวเด็ดยอดทิ้ง